เมืองน้ำท่อมนี่เมืองอะไรครับเมืองน้ำท่อม
แม่ฮ่องสอนจะไปอายปะเนอะนะคนแถวยะลานราธิวาสเปิ้นยังฟังกันพี่น้องแม่ฮ่องสอน
<laughs> ไม่มี เออ ครับ
จะไปอายเปิ้น ไอแถวดอยติดอยเต่ามาแล้วกะ
อ่า
คนเมืองฝางก็มาเนอะเจ้าไอ้ขุนทองเจ้าเจ้าเจ้านะครับสวัสดีลำปางข้อสามไฟเย็นเจ้ามา
ครับ คนแลนค่า
นะครับภูพาน ถิ่นหางกระรอก
<laughs> สัตหีบนาวิกโยธินสวัสดีครับฮะ <laughs> มีนาวิกโยธินด้วย
เอาก็ฟังได้ทหารตำรวจอาจจะตาสว่างก็ได้
อ๋อคือ อ๋ออาจจะมี
ใครจะไปรู้ใครจะไปบอกกูเกลียดไอ้หอยเว้ยมันพูดไม่ได้ป๋าจอม
พะเยาก็มา
เขาก็มาแอบฟังอยู่กันนี่แหละ
เสรีชัยสารยารายงานตัวครับ
ครับ
มอเศรษฐกิจหมู่บ้านเศรษฐกิจ
บางกอกใหญ่หมู่บ้านเศรษฐกิจอ๋อ
อ่า บางกอกน้อยบางกอกใหญ่ออกมาครบเลย
บ้าน บ้านเก่าบ้านเก่าแถวนั้นผมไป
จากบรูไนค่ะ
บูไนครับ
สันกำแพงเชียงใหม่ ด่านชายแดนเปิดแล้วเด้อ
ด่านชายแดนเปิดแล้วเด้ อไอ้ดาบอน
ขอบคุณครับ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจ
ด่านชายแดนเปิดแล้วนะใครไปเที่ยวก็ไป เที่ยว
ขอบคุณเป็นภาษาไทยใครไปเที่ยวลาวต้องบอกว่าขอบใจเด้อพี่น้องเด้อขอบใจเด้อมันคือสีว่าวคือ
ประเทศเพื่อนบ้านนะ ขอบใจขอบใจเด้อ ฮะ
นะ <laughs> แล้วขอบคุณในภาษาไทยนะฮะแม่เสลียงเจ้าโอ้ว่าแล้วก็มาเลยคนแม่ฮ่องสอนมาแล้วแต่เป็นเจ้าแม่เสลียงเนาะก็ทักทายสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคนเมืองเฮาเด้อนะครับ
ครับ
สายไหมกทมฮ่องกงก็ติดตามตลอดครับขอบคุณครับคุณแอนนาลูนะครับ พูด มาตั้งนานแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลยถึงแล้วไอ้เหี้ยมึงมองไม่เห็นเองไอ้ห่า
เออ
มึงอยู่ในกระดองไอ้เหี้ย
ลองไปเข้าโรงหนังนี่ถึงไหนนะ
มึงไปดูโรงหนังดิมึงดูป้าย112นี่ไปถึงไหนละไอ้ควายนะฮะไม่ยอมรับความจริงแต่บี้แต่บันจะปกป้องเนี่ยนั่นแหละไอ้เหี้ย
ประตูน้ำพระอินทร์ทลายคุกทลายคุกนะบัสตีฟโมเดล
พิจิตรนะครับ
พิจิตรนะฮะ
นะครับผมเมืองชาละวันนะฮะ ถ้า
เชียงดาวถ้ำเชียงดาวชัดเจนข้อสาม Faiyen สันเขื่อนชัดเจนโอ้จังหวัดไหนเนี่ยสันเขื่อน
เนี่ยมึงรู้ไหมไปถึงไหนไม่ไปถึงไหนคำว่าในหลวงหน้าซางหีไอ้เหี้ยกระหึ่มไปทั่วเมืองไทยแล้วมึงรู้ไหมตอนเนี้ยไอ้ห่า
ฮะ
นั่นแหละทำไมมึงรู้ได้ไงว่าไม่ไปถึงไหนไอ้เหี้ย ใครๆก็รู้ในหลวงหน้าซางหีนี่แหละไอ้เหี้ยเขามาฟังช่องนี่แหละไอ้เหี้ย
ฮะ เนเธอร์แลนด์ก็มานะครับเชียงใหม่สันป่าตองบ้านบึงชลบุรีนะครับ มี